ดิอาทเปิดโรงพยาบาลแล้ว ตั้งโอไม่พลาดค่ะ อู้ใหญ่มากทุกคนตามหนูมา มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้เขาไหว้ขอพรก่อนทำศัลยกรรม ไปทำสวยออกมาขอให้หนูมีแฟนเดี๋ยวหนูมาถวายน้ำแดง โอเคไหมโอเคนะคะ ขอบคุณค่ะ บริการดีพนักงานก็น่ารัก คุณพี่สวัสดีค่ะ วันนี้หนูมา consult นมนะคะ นมใหม่นมใหม่ที่ดิอาร์ตนี่ค่ะ นมใหม่ที่ดิอาร์ตนี่มีนมแล้วนะ มีนมละไปละ กว้างมุมถ่ายรูปสวย มองไปทางไหนก็อยากหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่าย คุณพี่คะนี่คือโรงพยาบาลหรือว่าโรงแรมหรือว่าคาเฟ่คะเนี่ย มีกาแฟให้จิบติดแกมเบาๆ ห่อนคุณหมอมาแล้วเดี๋ยวไปหาคุณหมอก่อนนะคะ ไม่บอกหรอกว่านมเนี้ยใครให้มาอ่ะหยอกหยอกบอกก็ได้ค่ะ คุณหมอเวนดี้คนนี้แหละค่ะที่ให้นมกับตั้งโอมา ขอบคุณคุณหมอมากๆนะคะ
ค่ะคุณต้องขอชอบหมาก็ดีใจค่ะ
ลูกสาวคุณหมอค่ะ